เมื่อเช้าได้รับโทรศัพท์จาก สำนักงานสกสคชพค ได้โทรศัพท์มา แล้วก็ได้ บันทึกเสียงไว้เนาะจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งสำนักงานสกสคชพคได้รับหนังสือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ได้ มาพูดมาคุยกับทางสมาพันธ์ ทางสมาพันธ์ก็เลยจะบันทึกเสียงเป็น YouTube เนาะเพื่อที่จะได้ บอกข่าว แจ้งข่าวแก่พี่น้องว่าทางสมาพันธ์ ได้รับข้อมูลมาอย่างไรเนาะ ครับก็นี่เป็นคลิปเสียงเนาะครับเนาะ เป็นคลิปเสียง
คือในเรื่องของ
ครับตอนนี้ผมบันทึกเสียงแล้วเพื่อให้พี่น้องสมาชิกสมาพันธ์ทั่วประเทศ
ความ
ได้ฟังจากปากคำของท่าน ผู้บริหารจากชพคสกสคเนาะ ก็ท่านมีอะไรจะพูดกับให้พี่น้องสมาชิกทั่วประเทศฟังก็ผมส่งไปทุกกลุ่มเลยครับ
ครับคืออย่างนี้ครับจาก ขอนำเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของการพิจารณาให้ความ ช่วยเหลือหรือขอความอนุเคราะห์จากธนาคารออมสินในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของ สมาชิกชบคที่ได้กู้เงินของตามโครงการสวัสดิการเงินกู้ชบคกับธนาคารออมสินนะครับในเบื้องต้นนะครับ ทางท่านเลขาธิการครับได้ขอความอนุเคราะห์จากธนาคารออมสินในช่วยลดดอกเบี้ยให้กับสมาชิก ตามโครงการเงินกู้กับธนาคารออมสินซึ่ง ธนาคารออมสินได้ประกาศลดดอกเบี้ยลงมา 1% ไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมสำหรับสมาชิก ผู้ที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีนะครับโดยลดดอกเบี้ยให้ 6 เดือนนะครับคาดว่าจะมีผู้ได้รับประโยชน์ถึง 230,000 รายแล้วก็เป็นเงินดอกเบี้ยที่ได้รับการ ลดลงเนี่ยถึง 1,600 ล้านบาทอันนี้เรื่องของดอกเบี้ยนะครับ นี่ในส่วนของ มีส่วนหนึ่งในเรื่องของอัตราเบี้ยประกันแพง ที่สมาชิกเรียกร้องนะครับอันนี้ก็ได้เจรจากับธนาคารออมสินขอให้หาทางช่วยเหลือซึ่งตอนนี้ธนาคารออมสินก็แจ้งมาแล้วครับว่า ขณะนี้เรื่องของการทำประกันนั้นให้เป็นไปตามความสมัครใจนะครับไม่ได้บังคับแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่สมาชิกก็ได้พิจารณาเองได้ครับว่าจะทำประกันหรือไม่ทำประกันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับในเรื่องของ การลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้สินนะครับในเรื่องของ ขอให้ธนาคารออมสินไม่ฟ้องไม่บังคับคดีไม่ยึดทรัพย์ไม่บังคับคดีนะครับ อันนี้สกสคได้เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับเป็นเวลา30 วันซึ่งมีผู้ลงทะเบียน 5,000 กว่าท่านนะครับ ขณะนี้อาจารย์ธนาคารออมสินว่า ได้แก้ไขปัญหาไปแล้วถึง 4,000 กว่าท่านนะครับเหลือเพียง600 ท่านเศษนะครับที่ ยังตามตัวไม่ได้ต้องพยายามตามตัวอยู่นะครับซึ่งจะให้มาดำเนินการให้ ติดต่อธนาคารภายในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับในเรื่องของขอชะลอโดยที่มีผู้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือถึง 5,000 100 กว่าท่านนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ขอความอนุเคราะห์ธนาคารออมสินในเรื่องของขอมีการปรับโครงสร้างหนี้หรือขยายเวลาลดดอกเบี้ยออกไปอีกนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับธนาคารออมสินอยู่นะครับ ในเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับและก็ท่านเลขาธิการนะครับดร.ธีรพันธ์ เหมรัตน์นั้น ตระหนักดีถึงความเดือดร้อนของสมาชิกชปคทุกท่านนะครับ ก็จะพยายามหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปครับ หาแนวทางช่วยเหลือต่อไปครับ
ครับ ฮัลโหลครับ
ครับผมครับ
ผมไปตลอดแหละครับไปทุกปีพอดี ที่ผมไปคราวที่แล้วนี่ก็เหมือนเป็นบ้านเลยนะผมไปที่สำนักงานของท่านเหมือนเป็นบ้านแล้วผมเอาของไปไว้ที่สำนักงานของท่านแล้วผมก็ไป ตึกเก้าชั้นบ้างอะไรบ้างไปทุกที่ไปที่รัฐมนตรีไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปทุกที่แล้วก็ พอดีทราบข่าวว่าท่าน ได้เลขาธิการคนใหม่เนาะ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ทางชพค ก็พี่น้องสมาชิกก็ได้ฟังข้อมูล จาก ปากคำของท่าน ผู้บริหารจากสกสคแล้วเนาะพอดีทางสมาพันธ์เราทำเป็นคลิป YouTube นะครับ จะทำเป็น YouTube เพื่อส่งไปทั่วประเทศเลยเพื่อให้พี่น้องได้ ฟังกันถ้าเป็นวิดีโอนี่ฟังไม่ทั่วตอนนี้เป็น YouTube ทีนี้ว่า ท่านมีโครงการ ที่เวลาลดดอกเบี้ยอะไรเมื่อกี้นี่พูดไปหมดแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ
อันนั้นที่ทำแล้วที่ธนาคารออมสินลดให้แล้วนะครับ
อ๋อ
ส่วนเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็จะได้แจ้งให้ทราบต่อไปครับผม
และท่าน คือทางสมาพันธ์เราเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคืออยากจะได้สมาชิกเพิ่มเรื่อยๆทำยังไงครับสมาชิกของชปค ตอนนี้ได้เงินไม่ถึงล้านเลยอ่ะ <laughs>
ตอนนี้ก็พยายามรณรงค์อยู่ครับโดยเฉพาะของ เมื่อวันก่อนก็มีการเปิดเป็นกรณีพิเศษ เรื่องอะไร นะครับเรื่อง แต่ว่าปิดไปแล้วตอนนี้สำหรับนะครับแต่ว่าตอนนี้ส่วนหนึ่งคือข้าราชการครูที่บรรจุใหม่ก็ พยายามรณรงค์อยู่ว่าให้มาเป็นสมัครเป็นสมาชิกครับเพื่อเราจะได้มีฐานสมาชิกเพิ่ม ครับอันนี้พยายามทำอย่างต่อเนื่องอยู่ครับทำอย่างต่อเนื่องอยู่ครับ
ครับพอดีท่านรองอานนท์ท่านรองคนเก่าอ่ะแกคุยกับผม ชื่อท่านรองอานนท์หรือเปล่าที่ออกไปนะครับ
ผมจำไม่ได้ผมมาไม่ทันผมมาพร้อมกับท่านเลขาเลยแหละ
อ๋ออ๋อมาพร้อมท่านเลยค่ะท่านอยู่ตำแหน่งอะไรตอนนี้ครับที่จะได้
ผมเป็นผู้ชำนาญพิเศษครับ
อ๋ออยู่ห้องเล็ก เลขาธิการนะครับ
อยู่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะครับอยู่ผมมีโต๊ะทำงาน
อยู่ ตึกชั้นสอง
ใกล้ห้องท่าน
ตึกชั้นสองเปล่าครับตึกชั้นสอง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับ ก็อยากจะได้นะหลายอย่างที่ทางที่เขาสงสัยผมก็เคลียร์ให้เขาหมดแล้วที่เขา พากันสงสัยว่าเงินของชปคเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็อยากจะถามเรื่องการเงินแต่ผมก็ได้เคลียร์ทำเป็นวารสารให้เขาฟังให้เขาอ่านแล้วผมมาหลายรอบมาตั้งแต่สมัยท่านพิเชษฐ์เป็น รักษาการเนาะ ชื่อพิเชษฐ์หรือเปล่าครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับเดิมก่อนที่ท่านดร.พิรพันธ์มาเนี่ยเป็นท่านพิเชษฐ์รักษาการ
นั่นแหละท่าน อ๋อใช่ตอนนี้ท่านเป็น ตัวจริงเป็นเลขาธิการจริงเลยใช่ไหมครับท่านมาอยู่ที่นี่ประจำเลยเนาะ
ท่านพีรพันธ์นะครับไม่ใช่ผมที่เป็นตัวจริงดร
ไม่ใช่หมายถึงว่าท่านพีรพันธ์นี่ท่านมาเป็นท่านมาจากที่ไหนท่านจากกรมอะไรครับ
ครับครับ โอ้ท่านมาจากภาคเอกชนครับท่านไม่ได้มาจากภาครัฐ
ภาคเอกชนเนาะมาเป็น เลขาธิการสกสคเนาะ
ไม่ทราบว่าท่านปริญญามีโอกาสเข้ากรุงเทพไหมครับจริงๆถ้าเกิดเชิญมานั่งคุยกับผม ก็จะดีนะผมก็อยากได้ข้อมูลจากท่านเหมือนกัน
โอ้ยวันนั้นผมไปวันนั้นเห็นท่าน รองเลขาธิการเรียกประชุมกันมาเต็มห้องประชุมของท่านเลยอ่ะและผมก็ไป นั่งคุยด้วยแล้วก็ มาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ทราบกันเขาก็ดีใจว่าได้ไปเห็นกับตาทุกอย่างประชุม
อ่า
เรียบร้อยแล้วและก็ นานแล้วแต่ผมไปทุกปีนะครับผมไปทุกปี
อ๋ออะไรครับโอเค
ก็เลยอยากจะไปคุยกับท่านหลายๆอย่างที่เขาฝากถามไปอ่ะนี่รู้สึกว่าเขาเดือดร้อนหนักเลยนะครับชปคเนี่ยนะครับเดือดร้อน
ครับ
ก็มีคน อย่างที่ว่านี่แหละตอนนี้อย่างที่เล่าเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้บันทึกเสียงส่วนเรื่องส่วนตัวผมเกี่ยวกับเรื่อง คนค้ำเขาจะโดนยึดที่ยึดทางอ่ะทีนี้ก็เลยผมก็เลยแก้ปัญหาบอกว่าผมอ่านดู ในกิจกรรมของชปคว่ามีโครงการช่วยเหลือสมาชิกอะไรบ้างเนี่ยผู้ฉุกเฉินอะไรต่ออะไรเนี่ยสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ แล้วก็ถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้ผมก็จะไม่มีปัญหาการเกี่ยวกับเรื่องกับครอบครัวเพราะว่า มันลามไปถึงลูกหลานหมดเลยอ่ะ ก็มีทางช่วยยังไงผมก็
อืม ในส่วนชปค
ครับ
เราไม่สามารถให้เงินกู้เองได้นะครับมัน
อ๋อ
ต้องเป็นธนาคารหรือไม่ท่านก็ต้องไปกู้สหกรณ์อันนั้นเขาจ่ายเงินกู้ได้
ก่อน
แต่ชปคไม่สามารถไปจ่ายเงินกู้ใครได้ครับที่ผ่านมา
ใช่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 
ทำโครงการร่วมกับออมสินใช่ไหมครับต้องให้ธนาคาร
ไม่ใช่กู้ไม่ใช่กู้นะผมเขียนว่ามีกิจกรรมอะไรตรงนั้นผมอ่านดูสองสามกิจกรรมอ่ะที่ว่าจะช่วยเหลือสมาชิกอะไร ผมอ่าน
เออ
หลายรอบเลยผมส่งไปให้ดูไหมเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือสมาชิกอะไรมันมีวิธีการของเขา อยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่กู้นะ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเลยว่าอ่านไม่เข้าใจเลย
ครับ
ตอนนี้บันทึกเสียงเป็น YouTube ด้วยเนาะ <laughs> เอาพูดเรื่องส่วนตัวด้วยดังนั้นก็ไม่มีวิธีการหาเงินตอนนี้ก็คิดถึง
ครับครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ผม พมโอเคครับ
ครับนั่นแหละเขาก็เอาก็จะช่วยดูแลตรงนี้ได้ตอนนี้ผมก็ เขาก็ดูแลมาตลอดแหละกระทรวงพมเนาะก็
ผม ครับ ของสกสคตอนนี้นะครับนอกจาก ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินก็คืออย่างที่นำเรียนแล้วนะครับคือพยายามเจรจากับทางธนาคารสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้นะครับขอให้ผ่อนปลนหรือว่าขอให้ลดดอกเบี้ยอะไรวิธีการต่างๆก็พยายามเจรจากันอยู่อีกส่วนคือเรื่องของสวัสดิการนะครับซึ่งเรามีสวัสดิการไปติดต่อร้านค้าหรือภาคเอกชนต่างๆซึ่งให้สวัสดิการส่วนลดค่าครองชีพต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งประเทศ ร่วม เกือบ 2,000 แล้วครับเกือบ 2,000 รายการแล้วซึ่งมีทุกจังหวัดเนี่ย อาจจะไม่ทราบท่านพอทราบแต่ครับน่าจะทราบอยู่หรอก
ผม ก็ติดตามอยู่แต่ ก็คืออยากจะท่านพูดครั้งแรกคือท่านพูดในการเจรจาทางวาจาก่อนและท่านจะทำหนังสือมาที่หลังใช่ไหมครับผมจะได้ส่งเป็นวารสารให้พี่น้อง สมาชิกทั่วประเทศได้ดูได้อ่านวารสารกันเนาะ
อันนี้ครับท่านสามารถ เปิดตรวจสอบได้หรือดูข้อมูลความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์สกสคเลยก็ได้นะครับเว็บไซต์
อ๋อ ครับ
แล้วก็สกสคมี LINE OA นะครับไม่ทราบท่านพอเข้าใจไหม LINE OA ถ้าท่านมี LINE นะครับท่านลงไป พิมพ์สกสคซึ่งเป็น LINE Official นะครับ
ครับ
ท่านเป็นสมาชิกนะครับ add ไลน์เป็นสมาชิกเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วท่านก็จะได้ทราบข้อมูลความเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมายที่นั่นนะ
ผมอยากจะได้เบอร์โทรท่านเนาะท่านรับจดหมายจากทางรัฐมนตรีเมื่อไหร่ครับนี่
หนังสือมาถึงสำนักงานสกสคเนี่ยเมื่อวันที่8ครับผม
อ๋อวันที่ 8ไล่ๆพร้อมๆกัน
วันที่ 7ครับวันที่7ครับที่7ครับมาถึงห้องเลขาวันที่8
แต่พอดีผมไม่ได้ทำหนังสือถึงท่านเลขาธิการเพราะว่าพอดีถึงรัฐมนตรีก็ทำมาถึงท่านเนาะ ก็ดีใจที่ท่านได้เป็นห่วงพี่น้องสมาชิกก็จะได้มีความอบอุ่นเนาะเพราะว่าก็อยู่รอ
ครับ ครับ
หนี้สินกันท่วมท้นเลยนะลำบากขนาดเลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
อย่างนี้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมเรียนท่านปริญญาก่อนเดี๋ยวหนังสือฉบับนี้เดี๋ยวผมจะทำตอบเป็นทางการนิดนึงแล้วผมจะอธิบาย ประเด็นสั้นๆอย่างที่เราคุยเมื่อกี้นะครับเรื่องของ ธนาคารออมสินให้ความช่วยเหลืออะไรไปแล้วบ้างให้ท่านได้ทราบนะครับส่วนเรื่องในอนาคตก็จะดำเนินการต่อไปอันนี้เราจะตอบท่านเป็นทางการแบบนี้ก่อนนะครับ หนังสือนะครับ
ก็ดีแล้วได้ท่าน โทรมาเบื้องต้นแล้วผมก็ดีใจแล้วก็จะได้ให้พี่น้องได้ทราบเบื้องต้นแล้วก็ต่อไปก็จะได้รับหนังสือมาแล้วก็ทำวารสารเพราะว่าผมทำ
ได้
YouTube นะครับทำ YouTube นี่มันติดไปตลอดนะเพราะว่า แต่ผมก็พยายามตัดต่อบ้างนะ YouTube นี่มันมีบางทีผมเอาเรื่องส่วนตัวไปคุยด้วยบ้างเกี่ยวกับความเครียดเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน
โอเค ไม่เป็นไรครับค่อยๆคิดไปครับปัญหามีทุกท่านนะครับ
ครับ ครับนั่นแหละ
ครับผมไม่คิดท่านแหละแต่ว่าเราก็ค่อยๆคิดไปครับนะครับ
ก็อยากจะให้สมาชิกทุกคนได้บางคนก็ลำบากมากเลยเรื่องเงินเดือนไม่เหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือน
อืม
หลังเกษียณเนี่ยลำบากกัน คุยในกลุ่มในอะไรมา หาทางช่วยเหลือ มีการเสนอทางสมาพันธ์ว่าจะให้ช่วยยังไงยังไงเดี๋ยวผมจะรวบรวมเนาะรวบรวมแล้วก็จะส่งไปท่านอีกรอบหนึ่ง เคยครั้งแรกเขาสงสัยเรื่องเงินเป็นยังไงเรื่องอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์กี่หักไว้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยนะ เขาครั้งแรกผมก็เคลียร์ไปหมดแล้วคือผม
เออ
รู้สึกว่าผมชอบเคลียร์แทนสกสคตลอดแหละ ผมทำเป็นวารสารทำสมาพันธ์เรานี่ทำเป็นวารสารส่งไปเป็นรายสัปดาห์รายวันแล้วแต่โอกาสจังหวะ แต่เขาเข้าใจหมดแล้วเขาเข้าใจกับสกสคละ
เออ ครับ
ครับนั่นแหละ ครับยังไง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมากรุงเทพก็แวะมา คุยกับผมบ้างก็จะดีนะครับก็เรียน
เพิ่งมาจากกรุงเทพไม่กี่วันนี้เอง
อ๋อแล้วครับอะไรครับวันไหนถ้าสะดวกมาก็ได้
ถ้ามีโอกาสไปแน่นอนละไปถ้าสมาชิกต้องการ ถามอะไรอะไรผมจะรวบรวมส่งเป็นหนังสือไปก่อนเนาะเดี๋ยวอยากจะได้เบอร์โทรท่านได้ไหมหรือว่าท่านไม่อยากจะให้
ได้ครับเบอร์โทรได้ครับได้
เดี๋ยวท่านพูดในตรงนี้เลยหน้าจอเลยเนาะเพราะจะได้ให้พี่น้องได้จดกันเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนรวมเนาะที่ ท่านมารับผิดชอบ ในตำแหน่งของคล้ายๆเป็นของรองเลขาหรือว่ายังไงลักษณะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ได้เป็นรองเลยครับผมเป็นผู้ชำนาญพิเศษซึ่งมาช่วยงานท่าน
ช่วยงานเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวจะได้เคลียร์ไปด้วยกันว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นเนาะ เพราะว่าทางรัฐมนตรีดูแลสกสคและก็ดูแลสกทเนาะ
ครับ
ครั้งแรกในสมาพันธ์เรามีทั้งหมด4ประเภทก็คือผู้สูงอายุด้วยและก็สมาชิกสหกรณ์ด้วยทีนี้ทาง รัฐมนตรีรับผิดชอบสพทกับสกสคเนาะรับผิดชอบ2อย่างก็เลย ผมก็ได้รับจดหมายจากรัฐมนตรีเมื่อวานนี้วันก่อนนี้เองครับทางรัฐมนตรีบ้างสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย ก็ส่ง
ครับ
ข่าวมาก็ ดีแล้วได้ผมจะได้ทำ YouTube ตอนนี้แหละหลังจากนี้แล้วพี่น้องก็จะได้ฟังกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเลยพากันติดตาม ดูตลอดตอนที่ผมไปที่คราวที่แล้วก็กลับมาก็ให้พูดให้เขาฟังว่าเป็นยังไงบ้างแวะสกสคผมก็ไม่ได้แวะผมแวะเป็นบ้านเลยนะเอาสำนักงานท่านเป็นบ้านเลยอ่ะเอากรอบพระไปเป็นลังใหญ่ไปวางไว้ที่หน้าห้องของเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าฟางเรเดอร์ผมก็ทยอยเอาไปให้ นายกรัฐมนตรีทยอยไปให้รัฐมนตรีทยอยให้เลขาธิการสพทไปลำดับตามลำดับเลยจนทุกปีผมทำอย่างนั้นตลอดละไม่มีที่วางอ่ะ ไม่มีที่วางไปวางไว้ที่สำนักงานของท่านอะไรก็เหมือนกับเพราะว่าทุกคนเป็นสมาชิกอบอุ่นนะครับแบบ
ครับครับ
ก่อนตายหลังตายอบอุ่นหมดเนาะ
ครับครับครับ
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณท่านมากเนาะครับ
ยินดีครับ ครับยินดีครับยินดีครับท่านครับครับ
ท่านให้พี่น้องได้ฟังครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็น คลิปเสียง พอดีเมื่อเช้าทาง สำนักงานสกสค ได้โทรศัพท์มาหลังจากที่สำนักงานสกสคได้ รับหนังสือจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ ทางรัฐมนตรีได้ให้ ทางสกสคมา ดูแลหรือว่ามา ให้คำตอบ แก่สมาพันธ์เพราะว่าทางสมาพันธ์ได้ทำหนังสือเรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆ ก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาและเพราะว่าได้พูดได้คุยเสร็จแล้วเพราะว่ามีการลดดอกเบี้ยเนาะ มีการลดดอกเบี้ยรายละเอียด